ค่ะ
Marketing กับขายจริงๆแล้วมีส่วนผสมกันแต่เป็นคนละเรื่อง
ค่ะ อ่า
อ่าดังนั้นพี่เชื่อว่าความแข็งแรงของ Marketing ของน้องมี่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีสูงทำให้คนสนใจเข้ามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และถ้ายิ่งผนวกกับความแข็งแรงของการปิดการขายด้วยแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจก็จะยิ่งไปไกลหนักกว่าเดิมอีก
อ่า
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sales Clinic รายการที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวเรื่องการขายให้กับทุกท่าน กับผมเล็กกฤตนันท์วิโรจน์สายลี เจ้าของเพจ Sales หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่มอบคอนเทนต์เรื่องการขายและบริหารทีมขายให้กับทุกท่านตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน มารอติดตามกันเลยครับว่าใน episode นี้ใครบ้างที่จะเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา พบกับ Sales Clinic ใน episode นี้กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับ คุณเอมมี่ณัฐวีตันติสัจธรรม สวัสดีครับคุณเอมมี่ครับโอเค
สวัสดีค่ะพี่เล้งค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ทางคุณเอมมี่เนาะแนะนำตัวนิดนึง ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับผม
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะมีมีสองบริษัทค่ะพี่เล็กล้วนแต่เป็นเกี่ยวกับดิจิทัลทั้งหมดเลยบริษัทแรกเนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ อืม
digital training ก็ คือ
Digital Training
ทำฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องของ digital marketing ค่ะ
อืม
base หลักๆก็หาลูกค้าผ่าน digital marketing ด้วยนะคะ
อืม
บริษัทที่สองก็เป็นเหมือนออกแบบ chatbot solution นะคะ
อืม
ลักษณะหาลูกค้าก็เหมือนกันเลยค่ะอืม
อืมโอเค ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับ เป็นทางด้าน Digital Training ชั้นนำของประเทศไทยลูกค้าน่าจะเข้ามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของพี่เล็ก แสดงว่าน่าจะต้องมีปัญหาเรื่องการขาย
ค่ะ
อ่า
จริงๆเหมือนเราได้ทางเอมี่นะคะก็เหมือน discuss กับ
อืม
partner นี่แหละหุ้นส่วนเราถกเถียงกันบ่อยมากเลยว่าเอ๊ะจริงๆเราทำแบบ
ครับ
digital marketing ได้อยู่แล้วเนี่ยเรา
ครับ
ควรเปิดโอกาส ขยายตัวเองมากกว่านี้ไหม
อืม
เพราะว่าเอ้ยมีลูกค้าเดินมาหาเรานะ
อืม
แสดงว่ามีลูกค้าหลายเจ้ามากๆที่ไม่รู้จักเราหรือเปล่าเราควรมีทีมขายหรือเปล่าค่ะวันนี้ก็เลยอยากมาขอคำแนะนำจากพี่เล็กนิดนึงค่ะจะได้เหมือนเอาคำตัดสิน
อืม ครับ
<laughs> หรือคำแนะนำเนี่ยไปบอกกับ partner ว่าเอ้ยเราควรจะเดินเกมแบบนี้นะค่ะ
อ่า โอเค อันนี้เรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตที่หลายๆธุรกิจไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือ
ค่ะ
non digital เนี่ยกำลังประสบอยู่เนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ได้ยิน keyword อันนึงจากทางน้องเอมมี่เนาะ บอกว่ามีลูกค้าติดต่อเรามาแต่สุดท้ายเรียนถามนิดนึงที่ติดต่อเรามาเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อเราทุกคนไหมครับ
ค่ะ ไม่นะคะอ่ามันก็จะมี
อ่า
conversion rate ซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่ไม่ทุกคนค่ะพี่เล็กอืม
อ่าครับผม นั่นแปลว่าชัดเจนว่าคนที่สนใจเรามีเช่นสนใจทั้งหมด
ใช่
สิบ คน แต่ไม่ใช่หมายความว่า
ค่ะ
สิบ คนนั้นเขาจะซื้อเราหมด
ถูกต้องค่ะ
นี่แหละครับ ถ้าพี่เล็กให้คำตอบเนาะ ตรงนี้การขายสำคัญมาก เพราะคนที่สนใจไม่ได้แปลว่าจะซื้อเราทุกคน
ค่ะ
อ่า ดังนั้นการขายเนี่ยมันคือขั้นตอนท้ายๆ ที่จะทำยังไงที่จะใช้การ convert หรือการโน้มน้าวเขาจากที่สนใจเนี่ยให้ปิดการขายได้จริงนั้นขอฟันธงให้น้องมี่เลยครับว่าคร่าวๆเนาะการขายสำคัญมากๆ
ค่ะ อืม
เพราะว่าการดึงดูดคนเข้ามาไม่ว่าจะใช้เครื่องมือดิจิตอลหรือเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นเครื่องมือแค่ทำให้คนสนใจเท่านั้นแต่มันยังไม่ได้ซื้อ
โอเค โอเคค่ะก็ถ้าสมมติว่ามี่มีทีมขายก็จะมาผนวกกับ
อ่า ครับ
Marketing ก็จะสามารถเปิดโอกาสได้มากขึ้นอย่างนี้ป่ะคะใช่ไหมคะพี่เล็ก
อืมโอเคชอบเมื่อกี้มากคำว่าผนวกทีมขายกับ
อืม
Marketing งั้นถือโอกาสนะครับในการขยายความตรงนี้ขายกับ
ค่ะ
Marketing จริงๆมีความสัมพันธ์แต่เป็นคนละเรื่องกัน
อ่า
อ่าต้องขอบคุณน้องมี่ด้วยซ้ำที่มีการขยี้จุดเมื่อกี้
ค่ะ
Marketing กับขายจริงๆแล้วมีส่วนผสมกันแต่เป็นคนละเรื่อง
ค่ะ อ่า
อ่าดังนั้นพี่เชื่อว่าความแข็งแรงของ Marketing ของน้องมี่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีสูงทำให้คนสนใจเข้ามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และถ้ายิ่งผนวกกับความแข็งแรงของการปิดการขายด้วยแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจก็จะยิ่งไปไกลหนักกว่าเดิมอีกอ่า
อ่า โอเคค่ะแล้วก็คือสรุปคือมี่ต้องมีทีมขาย
โอเค
แล้วมี่ควรจะเริ่มต้นยังไงดีคะพี่เล็กเพราะว่าณปัจจุบันน่ะเราก็มีทีมที่เรียกได้ว่าเหมือนเป็นทีมดูแลลูกค้าเหมือนมีลูกค้าติดต่อมาแล้วให้ข้อมูลเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ออกแบบ solution แล้วเราต้องมีทีมขายเชิงรุกไหมคะ
โอเคก่อนจะตอบคำถามนี้นะครับพี่เล็กแอบถามเมื่อกี้บอกว่ามีทีมดูแลลูกค้าแอบเดามี่เองเนี่ยไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมนั้นด้วยป่ะครับ
อ่าใช่ในบางกรณีว่าสมมติว่าถ้าแบบต้องออกไปนำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งในทีมที่แบบช่วยดูแลลูกค้าด้วยค่ะอืม
อ่า อ่า โอเค โอเคโอเคพี่เล็กต้องพูดอย่างนี้ครับว่าการสร้างทีมขายขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญเพราะตอนนี้พี่เล็กกำลังมองเห็นมูลค่าความเสียโอกาสบางอย่าง
อืมค่ะ
ที่เจ้าของกิจการอย่างคุณเอมมี่เนี่ยกำลังประสบพบเจออยู่นะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะเรามีพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่งนะครับวันนี้เขาขายดีมากๆเลยนะครับยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเองนะครับเป็นสูตรที่เขาทำเองมากับมือนะฮะมีกำไรวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สามพัน บาทโอเคนะครับ
อืม
พ่อค้าเนี่ยนะครับที่ไม่กล้าที่จะเลิกลวกก๋วยเตี๋ยวเองเนี่ยเขาจะลวกก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ได้กำไรวันละ
อืม
สามพัน สามพัน ซึ่งถือว่าไม่ได้แย่แต่พ่อค้าที่ฉลาดที่สุดเนี่ยคือวันหนึ่งเขาจะหาคนมาลวกก๋วยเตี๋ยวแทนเขา
ค่ะ อืม
และตัวเขาเองเนี่ยจะเอาเวลาตรงนี้ถอดออกมาไปทำอย่างอื่นนะครับ
อืม
แต่บางคนบอกว่าทำอย่างนี้แล้วไม่คุ้มเพราะว่าในช่วงแรกนะครับเราอ่ะจะต้องขาดทุนกำไรจากเดิมได้กำไรวันละ สามพัน กำไรมันจะลดลงถามว่าจริงไหมจริงเพราะเราต้องเอาเงินเนี่ยไปจ้างลูกจ้างมาลวกแทนเรา
ค่ะ อืม
ข้อที่สองมูลค่าเสียโอกาสก็คือว่าลูกน้องคนนั้นมันลวกแทนไม่รู้ว่าจะลวกเก่งเท่าเราหรือเปล่า
ค่ะ
ข้อที่สามไม่รู้ว่าจะลวกเร็วเท่าเราไหมลูกค้าอาจจะลดลงถามว่าจริงไหมจริงนี่คือสาเหตุหลักนะครับที่พ่อค้าส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าปล่อยไม้ลวกก๋วยเตี๋ยวเพราะรู้สึกว่ากำไรวันละ
อืม ค่ะ อืม
สามพัน มันจะลดลง
อืม
แต่หารู้ไหมว่าพ่อค้าที่ฉลาดเขาจะไม่กลัวที่จะทำตรงนั้น
อืม
แล้วยอมขาดทุนกำไรในช่วงแรกแต่จะทำยังไงก็ตามเพื่อไปเทรนลูกน้องคนนั้นเนี่ยให้ลวกก๋วยเตี๋ยวเก่ง
ค่ะ
ทันเขาให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาที่ได้คืนมาและมีคุณค่าอย่างมหาศาลคือวันละแปดชั่วโมงที่ไม่ต้องไปยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเอง
อืม อื
และเอาเวลาตรงนี้นะครับไปเปิดสาขาสองสาขาสามสาขาสี่
ม ค่ะ
รู้ตัวอีกทีครับนอนอยู่บ้านเฉยๆโดยที่ไม่ต้องลวกนะครับสาขาหนึ่งกำไรอาจจะไม่ถึง สามพัน เท่ากับที่เขาลวกเองนะแต่เลเซว่าแค่
อืม อืม
สองพัน
อืม
มีลองคูณดูเลยครับถ้าเขามีห้าสาขา
อืมก็หมื่นหนึ่ง
กำไรเป็นเท่าไหร่เป็นหมื่นหนึ่งจากเดิมยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเองเนี่ยกำไรได้แค่วันละ
ค่ะ อืม
สามพันตลอดชีวิต
อืม อืม
นะครับคร่าวๆกำลังจะเปรียบเทียบเรื่องนี้ให้มี่ฟัง
ค่ะ
ถ้าวันนี้นะครับเราเจ้าของกิจการยังคงยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเอง
ค่ะ
กำไรวันนี้มันก็จะได้เต็มที่แค่นี้ไปตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องใจกล้าๆจิตแข็งพอนะฮะ
ค่ะ
ที่จะยอมขาดทุนกำไรในช่วงแรกและทุ่มเทความสามารถของเราในการโค้ชคนที่มันลวกก๋วยเตี๋ยวแทนเรา และเอาเวลาแปดชั่วโมงตรงนี้คืนมาไปทำในสิ่งที่เราถนัดมากกว่าเช่นการวางแผนภาพรวม
อืม อืม
การขยายสาขาการคิดธุรกิจใหม่นะที่ที่พนักงานฝ่ายขายที่จะมาทำแทนเราเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถทำตรงนี้นะแทนเราได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมโอเคค่ะ
นะครับ น่าเป็นอย่างนั้น น่าจะได้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่าฝ่ายขายจำเป็นหรือไม่พบกับ episode ถัดไปของ Sales Clinic by Sales หนึ่งศูนย์หนึ่ง และสำหรับท่านไหนที่มีข้อข้องใจอยากจะสอบถามส่งข้อมูลของท่านมาที่ Inbox ของ Sales หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้เลยนะครับ